สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราทำเป็นแกงเป็ดนะครับ แกงเป็ดหน่อไม้ดองครับผมวันนี้จะแกง2กระทะใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแกงเสร็จเนี่ยผมจะไปทำบุญนะครับผมวันนี้มาชมวิธีทำนะครับ ว่าแกงเป็ดแกงแบบน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกเนี่ยแกงอย่างไรให้อร่อยน่าทานนะครับ ไม่ยากครับผมไปเดี๋ยวเราไปลงมือแกงพร้อมๆกันเลยครับ ตั้งกระทะครับใส่น้ำมันพืชลงไปครับผมจากนั้นก็ใส่เป็นพริกแกงเผ็ดลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมนะครับพริกแกงเผ็ดผมใช้2ขีดนะครับหรือว่า200กรัมครับ วันนี้แกงค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะแกงเต็มกระทะก็เลยใส่พริกแกงเยอะหน่อยถ้าใครแกงน้อยๆนะครับก็ลดพริกแกงลงนะครับ ผัดพริกแกงให้ทรงกลิ่นหอมเลยนะครับจากนั้นก็ใส่เนื้อเป็ดลงไปผัดกับพริกแกงครับเนื้อเป็ดที่เราใช้ในวันนี้ประมาณ 1,800 กรัมนะครับเรียกภาษาชาวบ้านก็ประมาณ1กิโลกับอีก8ขีดนะครับผมใส่ลงไปผัดนะครับกับพริกแกงให้หอมครับ ผัดเป็ดกับพริกแกงเนี่ยผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าพริกแกงจะหอมเข้าเนื้อผัดให้เป็ดสุกเลยนะครับผัดสักพักหนึ่งก็จะเห็นได้ว่าน้ำของเป็ดเนี่ยออกมานะครับอันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับก็จะใส่น้ำลงไปเพิ่มนะครับประมาณ600มิลลิลิตรนะครับ น้ำเราไม่ใส่เยอะนะครับสำหรับแกงเป็ดนะครับ จากนั้นก็มาใส่เครื่องปรุงกันครับก็จะมีน้ำมันหอยครับประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับวันนี้เราแกงเป็ดเยอะหน่อยเนาะก็ใส่เยอะหน่อยถ้าใครแกงน้อยกว่านี้ก็ลดลงนะครับเหลือ1ช้อนก็พอนะครับ จากนั้นก็มีซีอิ๊วขาวครับประมาณสัก 1-2 ช้อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับประมาณ 1-2 ช้อนเหมือนกันนะครับ ผงปรุงรสสักนิดหน่อยครับสักครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงชูรสสัก1ช้อนชานะครับเอานิดนึงนะครับเพื่อความนัวนะครับใครไม่ชอบไม่ทานก็ไม่ใส่ได้นะครับ ใส่เครื่องปรุงครบทุกอย่างแล้วก็ชิมให้เรียบร้อยครับจากนั้นเราก็จะใส่เป็นหน่อไม้ดองลงไปนะครับหั่นเป็นชิ้นพอดีตามภาพนี้เลยนะครับเราใส่ประมาณ600กรัมนะครับหรือว่าประมาณ6ขีดนั่นเองนะครับผม ก็ก่อนจะใส่เนี่ยเราจะนำไปต้มลวกก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมนำไปต้มลวกเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็นำมาใส่นะครับ ถ้าเราแกงเป็ดน้อยกว่านี้นะครับเราก็ลดหน่อไม้ดองลงไปนะครับ เนื้อเป็ดเนี่ยจะต้องมากกว่าหน่อไม้นะครับหน่อไม้เราจะใส่น้อยกว่านะครับ ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วก็ผัดสักพักหนึ่งนะครับ ให้หน่อไม้สุก ให้น้ำงวดลงไปเข้มข้นสักนิดหนึ่งก็ใส่เป็นใบมะกรูดฉีกลงไปสัก 5 ใบนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราสัก 1 กำมือใหญ่ๆครับผม ถ้าใครจะใส่เป็นพริกสดนะครับ พริกชี้ฟ้าเนี่ย สีเขียวสีแดงหั่นแฉลบใส่ลงไปด้วยก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ลงไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราแกงเสร็จเนี่ยเราจะไปทำบุญนะครับ ช่วงเพลแม่บ้านบอกว่าถ้าใส่พริกลงไปเนี่ยกว่าจะทำบุญเพลเนี่ยเดี๋ยวพริกจะเละซะก่อนนะครับ ก็เลยวันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ เอาละครับ แกงเป็ดหน่อไม้ดองเสร็จใหม่ๆร้อนๆหอมๆครับ เทใส่หม้อครับผม เดี๋ยวเราจะแกงอีก1กระทะนะครับ ใส่ให้เต็มครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำบุญด้วยกันครับ เอาละครับ กระทะที่2มาแล้วครับผม เทลงไปครับ ใครชอบวิธีแกงนะครับ วิธีนี้ก็ลองไปแกงทานที่บ้านได้นะครับผม เอาละครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวขอตัวไปทำบุญก่อนครับ สาธุไปด้วยกันครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ